พริกนะครับคล้ายๆผัดกะเพราแต่ว่ามันไม่มีใบกะเพรานะฮะ
ฮอตเซียก็ จะ
แล้วก็ไม่มีโคกด้วยครับ
ทำครัวสะใจข้ามแดนนะครับ มาทำที่
มีเขาแบบว่า
เมือง ซาปานะชนเผ่า
จงโยมา
ชาวบ้านไต ชาวไตครับ
ที่นี่เหมือนไม่มีครกจริงเนาะ
ครกไม่มีนะ
เอาปีซาปีอ่ะ
ที่นี่เขาถือว่าเขาไม่ใช้ครกนะครับ ก็คุณ popsia จะใช้วิธีการตำพริกกระเทียม แกจะผัด ใบตะเภานะฮะ มาทานที่เมือง
หมดโลกไปหมด
ซาปา
หั่นมาให้เรียบร้อยเลย
กับบ้านชนเผ่าชาวไตนะครับ โอ้ลีลาแกสุดยอดแล้วโอ้โหลีลาแกนะนี่ฮะ
เวลา ไม่ได้การคนโอ้ย
นี่ครับมืออาชีพครับ
ครัวก็เริ่มหมดแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยครับ วิทยายุทธกันแกเนี่ยล้ำเลิศครับ
ครับ นี่
โทษนะครับ
กันได้ไหนอีกกะหลิว
ทันซ่อน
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 ตะหลิว
ผัด
เนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อเนื้อกับเนื้อ
มาใส่เลยครับ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โห
นี่อะไรน้ำตาล
อืม
เดือง
บุตรแกง
หอมนะครับหอม
ขอเดืองโค้งเดือง
หอม
Đường có đấy, đường đấy.
เดือง
อ๋อนี่คือน้ำตาลเหรอ
สงสัยแกจะผัดมะระให้เราทานด้วยครับ
ตาลเหรอ
แล้วก็
อ๋อเรียกตาลครับ
ผัดผักกะหล่ำ
Tiếng Việt à?
ไม่
Tiếng dân Tây, tiếng dân Tây. Ồ, tiếng dân Tây.
น้ำตาล
น้ำตาลคือกัน
น้ำปลาหน่อยครับ
น้ำตาล Nước lạnh.
นึกน้ำ
Nước mắm.
น้ำเจ้าเลยน้ำปลาบอก
น้ำปลา
หอม
กลิ่นน้ำปลาถึงเลยครับ
มีน้ำบอก
ขอโทษนะครับโทษ
ตุ๋ย ขอน้ำตุ๋ย
โทษนะครับเดี๋ยวผมดูน้ำปลาเขาหน่อย แปลกๆดี อันนี้น้ำปลาของคนเวียดนามจริงๆน้ำปลานี่ครับ โอ้ยอร่อยความอร่อยออกมาแล้วครับ
ต้อง
ชาวไตเดินหนีเลยครับ หอมบอก หอม
น้ำหอม
พริก
นึกตุ๋ยโค้ง
หอมเผ็ดหอมเผ็ด
นึก
หอมเผ็ดนะฮะหอมเผ็ด
Nước suối á. Đây đây đây.
เดี๋ยวผมขอ ดู
Đây nước này á.
น้ำปลาของเวียดนามหน่อยฮะ
Không nóng à?
เวียดนามเนี่ยคือ
ก็ออกสิ
เคยได้ยินว่า
เอาน้ำ
น้ำปลาจริงๆเนี่ยครับมันมาจากเวียดนามนะครับไม่ใช่ของคนไทย
เนื้อมันนุ่มนิดนึง
น้ำปลาเป็นของเวียดนามจริงๆนะครับแล้วคนไทยก็
น้ำบำของเวียดนามน้ำบำ dân Tây น้ำบำ
อ๋อ น้ำปั๊มปั๊มคือปลาน้ำก็คือน้ำนะครับ ที่นี่น้ำปลาจะไม่มี เปิด คือไม่มีจุกก๊อกเจาะรูให้ออกน้ำปลาทีเหยาะสองสามเหยาะนะฮะแกเล่นแบบ คือเทใส่เลยนะครับเดี๋ยวชิมน้ำปลาของ
ปลาหมอ
ชาวเวียดหน่อยครับ
ปลาหมอเลย
กลับมือกลับมือ
โอ้ย
หกไปเลยนะ
สิ้นลอยนี่ไหมขอบ ขอโทษบ่ ขอโทษไม่ใช่เนาะสิ้นลอยอ่ะ Xin lỗi à?
ผมบอกเลยนะครับ
ไดรอน
น้ำปลาที่เวียดนามเนี่ยครับรสชาติต่างกับน้ำปลาที่เมืองไทย ผมเคยชิมน้ำปลาที่รสที่เอามือแตะเข้าไปเนี่ย จะมีความเค็มนะฮะ
เอาไปแทนเขาด้วย
ออกขมๆหวานๆนิดหนึ่งนะครับเปรี้ยวเค็มๆ คือมีขม แป้มแป้มที่นี่รู้สึกว่า เป็น รสชาติน้ำปลาที่รสกลมกล่อมมากครับของเวียดนาม
นั่ง
นะ
ใส่อีก 5 วิ
รสชาติดีครับแต่ให้ผมเดานะฮะ น้ำปลาตัวนี้น่า จะใส่พวกผงโซเดียมคูคาร์บอเนตแน่นอนเลยคือพวกผงชูรสเนี่ย ปริมาณที่มากเลยนะครับ
ตามไม่หรอ
ผมเดานะฮะเดานะครับ
ฝรั่งมาหลายเนาะ ต่างประเทศมาหลายเนาะ
น้ำปลาต่างกับบ้านเราครับน้ำปลากับบ้านเราไม่เค็มมากครับ
นี่น้ำนี่
ไม่เต็มมากไม่เต็มมากเอาคุณ popsia ก็เริ่มผัด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงครับ popsia ครับ
อร่อย
โอ้โหฝีมือแกต้องยอมรับครับว่าทำอาหารครับดูลีลาแกฮะ
จานครับจานสุดยัง
ถูกแล้ว
มาเลย
หอมมาก
โอ้ท่าน อเมริกาซื้อเนี่ย12โอ้ทำไมผม12 12 12มา
อ๋อบ้านเขาก็มีไปซื้อทำไม
กดหนุนเขาเลย
เออ
ใครเข้าไปทำอะไรผม
ใช่แล้ว บ้านแกขายดิไม่บอกบ้านขายเขาบอกลูก
12
เมนูต่อไป ไข่เจียวเทวดา ผมไม่ตั้งชื่อว่าไข่เจียวเทวดาเพราะว่าเราที่สูงนะ ที่ ลีลาแก สุดยอด
ไม่เป็นไร
ครัวสะใจ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณภาษาไทยว่าไงไดจอน
หอมครับหอม หอมมาก
ล้างกระทะนี่ก่อนเดียว
รูปได้มันไม่ได้
เอาวางไว้ คุณชัดชัยล้างกระทะดู
ไม่ได้ไปคุกขยะมาที่ไหนไม่เป็นไร
คุณ popsia แกใส่หอมแดงนะฮะหอมแดงใน ไข่เจียว นะครับ ผมให้ชื่อว่าไข่เจียวเทวดา
ข้าวสุกยังเนี่ย
น่าจะสุกแล้ว เจียวไข่เหมือนสูตรโคราชเลยฮะ
ลีลาครับลีลา
ใส่เป็นเม็ดเลยพี่ใส่เป็นเม็ดเลยใส่เป็นเม็ด
เป็นเม็ดเลย
นั่นแหละใครกินก็ตัดไป ความพริกเผ็ดโอ้โห
มันเคี่ยวยากเด้โอ้ตำ
พี่
ให้เผ็ดกระจายให้เผ็ดกระจาย
น้ำมัน
พริกไปไหนหรอ
เฮ็ดได้ปะ ฮะ
กินได้
กินได้อะ ชอบปะ หอม
หอม ตีไข่
คนใต้เขาพูดว่าหอม พูดว่าหอมว่ายัง
เลยครับพี่
พิษหลัก
อ๋อเพชรคือ อ๋อ
พอมา
เพชรหลัก
ไต้อูมินหอมมิน
อ๋อหอม
หอมขึ้นไต้อูมิน
อูมินอูมินก็คือหอมฮะ
หอมขึ้นไต้มิน
มินหอม
มินหอม
อ๋ออูมินคือหอมจังนะหอมหอม
หอมดังหอมดัง
หอมจังจังจัง
หอมดัง คิ้วดัง
เนี่ย
คิ้วดัง
ที่สองข้างไหน
สนุกสนาน
คนที่ว่ายังไงคนไทยว่าไง คนแก้วว่าไง
การเจียวไข่เจียวแบบเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไหม้หรือว่าไม่สุกผมแนะนำว่า คนให้มันเละๆหน่อยครับไม่เป็นไรครับมันไม่สวยไม่เป็นไรขอให้มันสุกก่อน เป็นไข่เจียวสูตรที่ผมชอบ เวลามันจะติดกระทะปุ๊บก็คนไปครับ อย่าให้มันติดได้มันจะไหม้ มันจะไหม้เป็นแต่โคราชแล้ว
แกจะติดภาษาคนใต้แล้ว
คนเป็นคน
คนโคราช
โอ้ยหรือคนโคราชคนโคราชเขาจะผักขึงในไข่แหละ อันนี้กินแบบออมเล็ตจริงๆเลย
ผัดซีไม่เป็นเจียวๆแหละผัดซีเหมือนกัน
ชัดๆครับ เพิ่มน้ำมันครับเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะ
โอ้โห
เพิ่มพลังงาน คุณ hotsia ให้กรอบหรือไงครับ
นะ
ต้องการให้กรอบหรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อคือการทำให้กรอบต้องใส่น้ำมัน
ต้องใส่นี่นะต้องใส่ข้าวเกรียบ จริงๆวิธีการกิน
จริงเปล่าอ่ะ คุณนี่
ไข่เจียวให้อร่อยต้องจะมีข้าวเกรียบกินเหมือนอินโดนีเซียนะ
ข้าวเกรียบ อ๋อข้าวเกรียบเป็นกับแก้มหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
จานมา จานใหญ่ๆมาหน่อย
จานเดี๋ยวหาจานก่อน
จานอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ชามหรือจาน
มีอันนี้อันนี้
มีบอก
มีอยู่ หน่อยไปนะ
เราจะพูดภาษาไทยกันนะครับตอนนี้
เอาใหญ่ๆหน่อย
จะพูดไทยกัน กลับบ้านเราจะพูดแบบนี้แหละ
ตักข้าวเลยเฮียยกข้าวไป
แล้วผมตักข้าวให้ เอาหม้อข้าวไปก่อนแล้วข้างนอกนะ
Bình tĩnh nào.
ครับเรายกหม้อข้าวก่อนนะครับก็นี่ผัดกะหล่ำนะฮะ
ผักกะหรี่ผักกะหล่ำกันเขาไว้
ผัดกะหล่ำอ๋อข้าว
เขา ต้นไต้อู่เขา
ดูข้าว
เอาไปเลย
ดึง
เอาไปเลย
ยกไปเลย
ได้ไหม
นี่ครับตัดแต่ดูนี่นิดนึง ก็เวลาเจียวหลายใบครับเราไม่ต้องให้ห่วงสวยครับเรา
ขาขึ้นอ่ะขาขึ้นเลยค่ะ
อันนี้ท่านประธานครับ ท่านประธาน
ขาขึ้นเลยค่ะ
คุณฮักเซีย
กินนอนนะกินกินน่ะมา
ก็ทัวร์เกียมท้องหรอมา
โทรศัพท์ไม่ปลา
คุณฮักเซีย
เกิน70
จะทานลำบากหน่อย อันนี้คุณฮักเซียอาจชอบแบบจีนๆแค่รู้สึกว่าห่วงยางรอบเอวแกเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้ว
ได้ดิ
ท่านที่ติดตามYouTube ของฮับเซียนะครับจะพบความเปลี่ยนแปลงภายใน3 เดือน และอีก3 เดือนหน้า เพื่อนๆจะพบความเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
เรียบร้อยครับ
ส่วนคุณสวิตโจตอนนี้ก็เลี่ยงครับเลี่ยง
หมู่บ้านคน ไทยที่มาครับจบ บริเวณกินได้
โอ้ไข่เจียวหอมมากเลยครับผมบอกแล้วหอมจริงๆที่นี่เขามีซอสศรีราชาไม่เอ่ย ชาวเวียดเคยกินหรือเปล่าผมไม่รู้เดี๋ยวผมดูที่อันนั้นซอสอะไรนะ
หอม
หอม
หอมดัง
หอมดังคือหอมจังดัง
หอมจัง
ดังดังดัง
จังก็คือดัง
หอมดัง
หอมดัง
ดังดัง
หอมจมูกหอมขึ้นจมูกอ๋อหอมดัง
หอมดัง
หอมดังอันนี้น้ำพริก
อันนี้น้ำพริก
น้ำพริกศรีราชา นะผมชิมดู
เอาน้ำพริกนะเอาน้ำพริกมาวะ
นะครับ ผมขอดมก่อนนะครับว่าเขาเป็นน้ำพริกอะไรนะครับ มันเหมือนกับน้ำพริก
หอมลายหอมลาย
น้ำพริกกินกับข้าว บ้านเราเลยกินเก็บ ไว้ราดพวกขาหมู ขอหน่อยนะ มันเป็นน้ำพริกที่ เหมือนกับ ทานกับข้าวขาหมูอ่ะ ผสมกับพริกศรีราชา เฮ้ยอร่อยนะ เดี๋ยวผมก็ขอถ้วยเข้าใส่พริกสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อมากินกับไข่เจียว เอาไปเยอะไหมเดี๋ยวผมใส่น้ำพริกก่อน
เอาเขากินเป็นถ้วยนี่
เขากินยังไงฮะอ๋อ เขากินแบบคนจีน
กินเป็นถ้วยผมกินเป็น ตะเกียบ
เราใส่นิดหนึ่งนะครับก็คือก็คล้ายๆน้ำพริกศรีราชาบ้านเราแต่รสชาติจะต่างกัน นะครับ
ดื่มแก้วเลย
นั่นเลยผงนัว
ไม่ใช่เป็นใกล้ซอสเสียชา
นี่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 
มีมั้ย
ผงชูรส
ผงชูรสอีกแล้ว no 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 คน
No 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 no
เห็นไหม
ที่นี่รู้สึกว่าชอบทานผงชูรสนะผมไปทานร้านอาหารที่
เอามุมนี้แล้วกันจะได้เห็นแล้วดูอีกทีเถิบอย่างนี้นิดนึง
เตาไก่เนี่ย
เถิบนิดนึง
เล่นใส่เป็นกิโลเลยฮะ
โอเค
ใส่เป็นคัพพีเลยฮะผัดที
ขอไปนิดนึงเดี๋ยวมันจะนี่
นะครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวมาทานกันนะครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับผม
โอเคลุย